ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่นะ 10 โมง 23 นาทีค่ะ เสียงลูกเดินตุ้มตุ้มตุ้มไปเซเว่นมา <laughs> ตอนหัวค่ำฝนตกหนัก <laughs> เราก็ยังไม่หลับ กลางวันก็หลับมาแล้วค่ะ ก็อยู่ในที่นอนนะคะ อยากหลับก็หลับ ต้องการหลับก็หลับ ต้องการตื่นก็ตื่น <laughs> ตื่นเมื่อกี้ก็ตอบคอมเมนต์พี่สาวไป พี่สาวเขาก็แข็งแรง สุขภาพเขาดี อายุ 80 เท่าไหร่ล่ะ 80 แล้วยังเจ้าปี้ ปุ้น ไปหาลูกสาว แอ่วหาลูกสาวเปิ้น อยู่อังกฤษปุ้นละ <laughs> ไปได้หลายเดือนแล้วเนาะปี้เนาะ 2 เดือนแล้วก้า ก็ตอบคอมเมนต์ปี้สาวเปิ้น บ้านหลังนี้นะ เฮาก็ทำกั๋นกับอ้ายเขย อ้ายเขยเปิ้นวางผังหื้อ อุ้ย ฐานผังบ้านหลังนี้นี่ บ่แตกบ่ร้าว ผังเปิ้นนี่แน่นหนาเต้าโรงแรมเลยละ เสาอะ ผังเสาแน่นหนา ลึกกว้าง มันจะมีแตกก็ห้องหลังน้อยนิดหน่อย เพราะว่าเฮาต่อ แล้วก็หื้อคนอื่นมาทำต่อ อ้ายเขยบ่ได้ทำ คือว่าคานเปิ้นน้อยไปเจ้า มีร้าวหน่อย ก็บ่ฮู้ว่าทำขึ้นมาได้อย่างใดบ้านหลังนี้ <laughs> ต๋อนนั้นได้เงินก้าเวนคืนก็เอาไปฮักษาป้อ เสี้ยงไปหลายแสน ฮักษาป้อหมดไป 400,000 ป๋าย อยู่แมคคอร์มิคอะ ยานอกติ๊กๆ สั่งติ๊กๆ มันก็เป๋นธุรกิจของเปิ้นเนาะ เฮาก็ค่าหื้อป้อเฮา ต๋อนนั้นยังบ่มี 30 บาทเต๊อะเจ้า พอป้อเสียได้บ่เมินก็มี 30 บาท ก็ตังค์เหลือบ่เต้าใดก็มาทำบ้านหลังเนี้ย ต้องรีบทำเพราะเฮาอายุก็นักแล้ว ในบ้านในสวนเนี่ยค่ะ ทำมาด้วยกับมือตั๋วเองทั้งนั้นเลยเจ้า ต้นไม้ก็ปลูกเองทุกต้น แต่อ้ายวันเป๋นคนขุดหลุมเน่อ <laughs> อ้ายวันเป๋นคนขุดหลุมหื้อ เฮาก็จ้วยกั๋นปลูก <laughs> ไอ้วันน่ะ บ้านป่าแกนะเจ้า บ่าเดี่ยวเปิ้นก็ทำบ่ไหวละไอ้วัน แต่ก่อนเฮาลุกปิ๊กบ้านมา ลุกเมืองนอกมา มาแอ่วบ้าน ผัวเฮาก็เดือดเนาะ เธอมาเมืองไทยอะ เธอซื้อแต่ขี้เปอะ <laughs> มันจะมาได้แต่เฉพาะต๋อนเดือนน่ะ ต๋อนหน้าฝน เดือนสิงหา กันยา ตุลาอย่างนะเจ้า บางทีมาจ๋น โอ้ ลูกค้าปองอน บ่ยอมปิ๊ก บ่ยอมปิ๊กเบลเยียม ลูกค้าปองอน ลูกค้าหมู่ตี้นักศึกษาตี้เปิ้นมาซ่อมอะเจ้า มาสอบซ่อมอะอย่างเงี้ยเจ้า บ่มีข้าวกิ๋น <laughs> ก็เติงหากับข้าว งอนกั๋นเป๋นลายๆ มาก็มาปลูกต้นไม้อะเจ้า มาถมตี้ ก็ตี้นี่เป๋นตี้นาหมดเลยเจ้า นาเปิ้นฮ้องนาใหม่อะเจ้า นาน้อยนาใหม่อะเจ้า แล้วเฮาก็ขุดบ่อป๋า แล้วก็เอาน้องแดงอะ น้องแดงตี้ลูกเปิ้นก็หาเสียไปเนี่ยเจ้า ป้อน้องบอมอะ ตี้ก็หาเสียไปนะเจ้า น้องแดงก็มาขุดหื้อ โอ้ย เข้ากั๋นมานัก ไอ้สาคร เจียงแสน เปิ้นก็มาลากมาถมหื้อหลายเตื้อ ไอ้น้องแดงก็มาขุดหื้อหลายเตื้อ ขุดแล้วขุดแหม แล้วก็หมดไปหลายบาทเจ้า <laughs> มีสตางค์ก็เอาลงตี้นี่หมด ซื้อมาถูกแต๊เจ้า ซื้อ 10 ไฮ่นะ 250,000 เจ้า แต่สมัยนั้นข้าเจ้ายังอายุ 24 อยู่เนาะ บ่าเดี่ยวนี้ 72 แล้วเจ้า ซื้อมา 200,000 ป๋าย แต่ถมไปเป๋นล้านละก่าเจ้า หลายละ บ่ได้นับ บ่ได้จด บ่ได้นับ นี่หยังก็บ่ได้จด ลืมไปเลย จดก็บ่ฮู้จะไปเบิกตี้ใผ <laughs> ก็เลยบ่จดหยังสักอย่าง ทำไปเรื่อยๆ แต่มาหยุดก็ต๋อนลูก ลูกเปิ้นจ่มหื้อนะเจ้า ลูกบ่าวคนน้อยเนี่ย งานสุดท้ายเนี่ยก็ต่อระเบียงอะ ต่อระเบียงไปแหม ตึงบนตึงลุ่ม <laughs> ชอบทำงานก่อสร้างเจ้า อยู่กับอ้ายเขย อ้ายเขยตี้เปิ้นมาวางผังหื้อนี่ก็ เฮาก็เกยร่วมงานกับเปิ้น คุมงานหื้อเปิ้น เฝ้างานหื้อเปิ้น งานแรกทำตวยกั๋นกับโรงแรมรินคำอะเจ้า ข้าเจ้าก็ห้องใต้ดินนี่เปิ้นจะมีแหม ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินนี่กว้างเจ้า มี ตี้เปิ้นซักผ้า ซักอะหยังเปิ้นจะอยู่ตังลุ่ม ห้องใต้ดินหมดเลยเจ้า มีเครื่องมีอะหยังนัก แต่ห้องซักผ้าห้องหยังอะเจ้า อยู่ใต้ดินหมดเลย อู้ บุกงานมาหลายตี้ <laughs> อู้หยังดี <laughs> ข้าเจ้าเป๋นคนไฮเปอร์ค่ะเจ้า บ่อยู่บ่ยั้ง ถ้าบ่เจ็บขานี่ก็บ่ได้ยั้งเจ้า ต๋อนนี้ก็นะฮะ อยู่ในเตียงนะเจ้า แล้วก็นั่งรถเข็นออกไปตังนอก นอกบ้านนี่บ่ได้ ลงก็บ่ได้ นอกจากเสาร์อาทิตย์ลูกหลานอยู่ก็หลานก็เอาออก ทำหั้นทำนี่ ต๋อนนี้ก็ทำได้แต่ทำคลิป <laughs> โพสต์หั้นโพสต์นี่ โพสต์ตี้รีล ช่องรีล ช่องสตอรี่ สตอรี่บ่ค่อยโพสต์ เพราะว่าเปิ้นลงหื้อน้อยเดียว สตอรี่ยังลงหื้อยาวหน้อย <coughs> รีลยังลง <coughs> อุ๊ย ขอโทษเจ้า รีลยังลงหื้อเมินหน้อย สตอรี่ลงหื้อกำเดียว เจ้าก็มีช่องยูทูบตวยเจ้า มีตางยูทูบแล้วก็เฟซ โอเคนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า Good night.